วิธี Hard Reset iPhone เจ็ด Reboot แก้อาการเครื่องค้าง เครื่องรวน เบื้องต้นครับ กดปุ่มลดเสียง กดปุ่มเปิดพร้อมกัน จนกว่าเครื่องจะดับครับ แล้วก็ เปิดเครื่องปุ่มเครื่องเปิดขึ้นมาเองก็โอเคเรียบร้อย สวัสดีครับผม